วันนี้บ่าววอน ไชยราชนะครับผม ได้พาเพื่อนๆ เข้ามาชมป่ากล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับผมเนี่ย กำลังจะให้ผลผลิตนะครับผม น่าจะได้หลายหวีอยู่นะครับผม นี่ต้นนี้นะครับผม ลูกกำลังงามนะครับ แม่ให้ผลผลิต ลูกกำลังจะให้ผลผลิตเหมือนกันนะครับ อันนี้ลูกเล็กๆ นะฮะ กำลังให้ผลผลิตนะฮะ อันนี้กำลังจะออกปลีนะครับผม กำลังโตนะครับ ปีนี้ต้นกล้วยให้ผลผลิตเยอะเลยนะครับผม ต้นกำลังงามนะครับ บ่าววอน ไชยราชนะครับ พาเพื่อนๆ มาชมกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ อยู่สวนหลังบ้านนะครับผม สวยงามนะครับผม กำลังจะให้ผลผลิตนะครับเนี่ย อีกไม่นานนะครับ เราก็จะได้ตัดนะฮะ น่าจะประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ น่าจะเดือนหนึ่งนะฮะ สวยงามนะครับผม ต้นนี้งามนะฮะ สวยงามนะครับ พวกนี้น่าจะเดือนหนึ่งนะครับ ให้ผลผลิต มาเก็บเกี่ยวนะฮะ มาตัดไปขาย หรือว่าไว้รับประทานนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับผม บ่าววอนคลิปนี้พาเพื่อนๆ มาชมกล้วยน้ำว้านะครับผม กำลังให้ผลผลิตครับ ขอบคุณมากๆ นะครับผม คลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ